เด็กไม่มาไปนี่
สิปีที่สาสิได้มาเลยเสียน้ำหมูเขาไปกางเต็นท์เลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อ เอ้ยหนูชื่อพะนะ สวัสดีค่ะผู้ชม ยังไม่ได้รันเพื่อนโชว์ Official ค่ะ
จ่ายเงินสดเหรอ เขาเรียกทำไม
ไม่ออกทางไหนวะ อาจจะออกทางนี้นะคะ อู้รถบัสอยู่นู่นอันนี้บรรยากาศหลังเวทีนะคะพ่อพ่อแม่แม่
นี่ก็ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแก้มปนัดดา ได้จะคลิปมือนี่
หนูว่าแต่มาฮอดค่ะได้คลิปเดียว
เขามาฮอด
คลิปนี้กำลังถ่ายค่ะ
บ่เป็นอย่างนี้พี่น้องก็บางเทื่อบ่ได้ถ่ายมาฮอดงานแล้วบ่มีคืน
แม่น
บางคนก็เน็ตบ่แห้งจังซี่แหม
ถ่ายอยู่เด้ค่ะแต่หากนี่ลงได้บ่อันนั้นอีกสาเหตุหนึ่ง
ถ่ายอยู่แต่ว่า <laughs> มันลงบ่ได้ บางคนกับ memory เต็ม
แม่นค่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเมมเต็มถ่ายแล้วลงบ่ได้อีกว่าน่ะ
เอาซอยกันเชียร์ซอยกันดันเด้อพี่น้องเด้อเห็นคลิปทางทีมงานของเรานะครับพระเอกนางเอกในวงเฮาซอยกันดันนะครับช่องน้องแก้มเนาะ
อ่า แม่นค่ะแก้มปนัดดา
น้องแก้มปนัดดา
ลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์ Official คือกันเอานะครับเฮงๆปังๆเด้อ
แม่นค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มาแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ มันออกทางไหนวะ คือมีแต่ขี้ค่ะพ่อแม่หน่อยจะบอกว่าเห็นแต่ขี้งัวมันหลายกวนแล้วตอน มันออกทางไหน พ่อ มันออกทางไหนได้แน่เนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งหน้างาน ตอนนี้แบบหนูหิวนอนนะพ่อ นอนมาอิ่มเติบทั่วนอนมาอิ่มเติบแต่หิวนอนต่อ โอ้ผู้จูงแล้วนี่ ผู้นำพาแล้วนี่
มันขี่มันเหี่ยวแล้วมันก็จะกวดจังซี่ล่ะนะ แม่ มันขี่อย่างเหี่ยวมัน สดชื่น
ทั้งคู่ เมื่อคืนนี้ไปไลฟ์สดบ้านพี่แพงมานะคะสามใบเถาของเรา อันนี้เราถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะมีอะไรให้เรานะคะพ่อแม่แม่ กลางยานาจะเป็นทุ่งนาเลย เบิ่งจากลักษณะ ทุ่งนาชัดๆ ทุ่งนา เอ้ยแม่คือมายืนแก้ผ้าอยู่สิโอ้คือมีแต่ขี้ นี่อีกแล้ว พบน้องเนื้อนวล พ่อแม่แม่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ พบก้อนอึน้องวัวกี่ก้อนในคลิปนะคะ สวัสดีครับ
หาแนวกินว่ะ
แม่นครับ หกกล้องที่อื่นทั้งวัวกี่ชิ้น ในคลิปอะนะคะ แบบหลายแฮง ลูกชิ้นเราเอาไปเบิ่งหน้างานกันว่าจะมีอะไรกิน เออฮอดแล้วแล้วที่นี่นอนฐานเนี่ยจะค้างนะคะแล้วก็ตื่นออกมาเอาของไปไว้ ส่วนอ้ายบ่ได้ไปหาหยังกินนะ อ้ายก็หัวแต่ตื่นคือกัน นี่ไง มีอะไรกินเนี่ย มันก็มีแต่อันที่เราเคยกินแล้วแหมพ่อแม่ <laughs> ครับ พี่แปมพี่แปม กินอะไรดี เอ้ยพ่ออยากกิน ยำกุ้ง เอาเป๊ปซี่แก้วหนึ่งแม่ เอาแก้วหน่อยเด้อค่ะ
เอาจักบาท
10 บาท มีบ่แม่
นี่
หรือว่าสิไปซื้อหมูพอมากินแต่ ยำยาก ได้แล้ว แบบนึงนั่นแหละ
จ้าบ้าง
<laughs> ค่ะ ก็ได้แล้ว พ่อเห็นได้ตื่นนะคะ พี่แปมฮอดนานแล้วบ่จ๊ะ
ชั่วโมงหนึ่งไงลูก
อืม ตอนนี้ อยากนอนแฮง นี่เรากินอันนี้ดีกว่าเรากิน ทอดได้แล้วบ่แม่
ได้จ้ะ
จ้า
ลองสิคะ เอาได้ละ อาจารย์เรียกให้ลูก
จ้า
ป้อมมาเร็วๆจะได้ไปเต้นนะฮะ
เออ
แม่มักเนาะ
มักหลายบ่แม่
หลายดอกแต่ว่า
เคยเบิ่งคณะนี้ป่ะจ๊ะ
นี่ล่ะครั้งแรก
บ่
แต่ว่าสาวน้อยเพชรลำเพลินโทษจะหน่อยเฮ้ย สาวน้อยเพชรแพงเบิ่งดูเดี๋ยววันที่เดือนหน้ากะ บ้านเรา
บ้านเรา
บ้านเราจันทพยัคฆ์กันดี
ของนี่บ่ลำเพลินโชว์บ่ค่ะ
ว่าแม่นเอของ
เพชรบ้านแพง
อืม
อันนี้ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่10 บาทเอ้ยนั่นไม่5 บาทหนูนั่นเนี่ยไม่5 บาทเยอะเท่านั้นเดี๋ยวลูก เอาไปหมดเลยก็ได้
<laughs>
เราต้องเบิ่ง เคยวงกับวงแม่
สั้นมีแล้วค่ะแม่ นี่ แม่ดีจ้ะ ซื้อลูกชิ้นทอดค่ะ
อีหลายอย่างไปเบิ่งหุ่นหรอบ่
ไปแล้วแม่มันบ่มีหยังมีแต่ก็
ขายอะไรมั่งข้างนอกนะ
ค่ะพ่อแม่สำหรับคลิปนี้สาวขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยค่ะเด้อ ไว้พอกันวันนี้อยู่บ้านอะไรไม่รู้นะคะ อำเภอ ปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่ออื่นนี้เจอกันนะคะอยู่ที่ ลำปลายมาศบุรีรัมย์นะพ่อแม่ไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ